เสียงเพลงมาจังสี่ ธนาคารลิเบอร์ตี้ซิตี้ ขับมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็เบรกโชว์อีกครับปัดท้ายโชว์โมเมนต์ปัดท้ายสไลด์โชว์เลยครับจังหวะนี้ตอนนี้ครับโจรแลนออกมาแล้วครับลักเงินมานำครับตอนนี้คอร์ดก็ยิงไปแล้วครับตัวละครเอกเฮาและก็ได้ยินเสียงปืนครับผมเพราะว่าอิหยังก็บ่ฮู้ครับแล้วก็คาทาลิน่ากับมาโชว์ปืนใส่คอร์ดเลยครับผมขอโทษเด้อที่รักเจ้ามันก็แค่กลางขวางข้อข่อยแล้วก็คอร์ดก็ลงไปนอนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็คาทาลิน่าก็ไปแล้วนะคอร์ดก็ได้ออกหน้าหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเป็นคนดังเลยนะ แล้วก็ตัวละครเอกของเราก็โดนจับเลยทีเดียวนะครับใส่ชุดสีส้มเลยทีเดียวนะแล้วก็กำลังถูกนำตัวไปไว้ที่เรือนจำนะครับนะก็กำลังถูกขนไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีรถปริศนาเห็นแล้วนะครับก็ขับรถตามไปเลยทีเดียวนะครับซึ่งรถปริศนาก็ไม่รู้ว่าใครคือคนขับนะครับเพราะว่าไม่เห็นนะระหว่างทางนั้นนะครับนักข่าวก็จะรายงานข่าวเรื่องนี้ด้วยนะครับก็จะมีการชิงตัวนักโทษด้วยนะครับด้วยรถคันปริศนานี่แหละนะครับที่กำลังขับรถตามไปอยู่นะครับนะก็ตอนนี้เขาก็จะทิ้งระเบิดแล้วนะครับก็ระเบิดอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ดีๆมันก็หล่นลงมาแล้วก็กลิ้งมาแบบอันนั้นเลยทีเดียวนะครับไม่ระเบิดทันทีนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็มาขวางทางนะครับรถที่ไม่มีคนขับนะครับใช้อะไรบังคับก็ไม่รู้นะครับแล้วก็จะมีการชิงตัวนักโทษด้วยนะครับตอนนี้ตำรวจออกมาออกมาไหมถ้ามันบ่อยากตายแล้วออกมาออกขอโทษหลายๆครับผมจับผิดคนครับขอโทษหลายๆครับออกมาเดี๋ยวนี้ถ้ามันเจ้าบ่อยากตายเดี๋ยวเจ้าเสียใจทีหลังแล้วก็ตาลุงคนนี้นะครับก็จะออกมาเลยนะครับก็ตาลุงคนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าของพวกนี้นะครับนะเดี๋ยวเจ้าเสียใจทีหลังว่าวอีกแล้วครับผมเจ้าละเสียเสียใจเฮ้ยมึงว่าวหลายว่าถือมัดกูนี่นะถือศอกสะดอกครับแล้วก็คอร์สก็สกิดนิดเดียวก็ล้มเลยทีเดียวนะครับแล้วพอออกมาจากรถแล้วนะครับคอร์สก็เห็นอะไรบางอย่างนะครับที่ตรงสะพานนั่นนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็ตุ้มเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแสงวาบขึ้นมาแล้วก็จากนั้นสะพานก็หักเลยทีเดียวนะครับก็แบ่งเป็นสองท่อนเลยนะครับนะโอ้โหความเสียหายก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วจากนั้นนะครับชายคนนี้นะครับที่มีชื่อว่าเอกบอลนะครับก็อยากจะให้คลอสขับรถให้นั่นเองนะครับเนื่องจากเขาเจ็บมืออยู่นะครับนะก็เลยต้องให้คลอสขับนะครับก็คลอสก็ได้ภารกิจเลยทีเดียวนะครับได้ภารกิจแบบงงๆนะครับนะก็เป็นภารกิจแรกเลยนะครับก็เอกบอลก็บอกกับคลอสนะครับว่ามีที่กบดานอยู่นะครับให้ขับไปตามแผนที่เลยนะครับเป็นจุดสีชมพูนะครับไม่ใช่จุดสีเหลืองแล้วนะ แล้วพอเรามาถึงแล้วนะครับเอกบอลก็จะบอกให้เอาไปเปลี่ยนเสื้อก่อนครับแล้วก็ตัวเกมก็จะแนะนำจุด save ของเรานะครับให้เราเข้ามาที่ประตูนะครับเพื่อที่จะ save นะแล้วก็ข้างๆนี้นะครับก็จะมีโรงเก็บรถด้วยนะครับสามารถซ่อมรถได้ฟรีด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเสื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับขึ้นรถไปเลยละกันนะครับแล้วก็เอกบอลนะครับก็บอกกับคอสว่ามีหมูคนหนึ่งชื่อว่าลุยกีไปหามันเบิงเผื่อมันเสียหายงานแล้วก็ให้เราขับรถมาตามแผนที่นี้นะครับก็มาหาเจ้าลุยกีนี่แหละนะครับรถก็บังคับยากนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่ามันบังคับยากนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่น จี ที เอ ภาคนี้นะครับนะแล้วเราก็ได้ภารกิจอีกหนึ่งภารกิจมาแล้วนะครับเดินมาอย่างเท่เลยครับจังหวะนี้นะ ก็มาสองคนนี่แหละครับบ่มีอาวุธปืนอีหยังครับถ่ายอยู่นี่ละเดี๋ยวอ้ายไปวอนบักลุยกีเอง เปิดประตูนะครับใส่มือบ่ได้ใส่ตีนครับพอดีผมเจ็บมือ แล้วก็เอกบนก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็จะมีลูกน้องของลุยกีเปิดประตูมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จากนั้นลุยกีก็จะออกมาแล้วนะครับก็ให้งานกับคอสเลยทีเดียวนะครับอ้ายอยากให้โตไปหับผู้สาวอ้ายแน่ชื่อว่ามิสตรีเพิ่นถ่ายอยู่โรงพยาบาลนะไปหับมาแล้วก็มาส่งอ้ายอยู่พี่แล้วก็จำไว้เด้ออย่าไปแตะต้องหรือบ่ซั่นอ้ายเตะก้านคอเจ้าเด้แล้วก็จากนั้นนะครับให้เราหารถนะครับเพื่อที่จะไปรับคุณมิสตรีนั่นเองนะครับน่าจะเป็นรถแบบไหนก็ได้นะครับจะพังหรือไม่พังก็ได้นะครับแล้วก็ให้เราไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับเพื่อที่จะไปรับคุณมิสตรีของลุยกินั่นเองนะครับแล้วพอเรามาถึงแล้วนะครับก็จะเจอคุณมิสตรียืนรออยู่นั่นเองนะครับนะก็ให้เธอขึ้นรถก่อนนะครับถึงจะขับไปส่งเธอได้นะครับก็ให้ไปส่งที่คลับของลุยกิเลยนะครับนะก็ไปที่เดิมตรงที่เรามานั่นแหละนะครับแล้วเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอส่งถึงแล้วนะครับภารกิจก็จะสำเร็จเลยนะครับมิสตรีก็ขอบคุณคอสด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาดครับผมอยากหาเรื่องครับมาเขามาดมามาต่อยกับอ้ายนี่ล่วงไปเลยทีเดียวเอายังฟื้นอยู่บอกโอเคมันนอนไปแล้วครับ ลุยกีบอยู่ลุยกีฝากข้อความให้เจ้าเอาเอาไปเบิ้งแล้วเนื้อหาในจดหมายนะครับก็บอกกับคอร์ดว่าตอนนี้มีข้าวหลามสูตรใหม่ซื้อข้าวหลามสแปงและก็ตอนนี้มีบักขี้ไก่ผู้หนึ่งนะมันกำลังเอามาล่อลูกน้องของอ้ายไปจัดการมันซะมันอยู่ท่าเรือนะแล้วก็อย่าลืมเอาไม้ไปฟาดใส่กอกมันแล้วก็อย่าลืมเอารถไปเปลี่ยนสีนำเอารถมันเด้อบ่แม่นเอารถผู้เจ้าของ แล้วจากนั้นนะครับให้เราขับรถมาที่ท่าเรือนี่เลยนะครับก็จะเห็นไอ้หมอนี่นะครับมันกำลังล่อด้วยข้าวหลามอยู่นะครับแล้วก็เอาไม้เบสบอลนะครับฟาดไส้กรอกมันเลยนะครับก็ฟาดให้มันเดี้ยงไปเลยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราขึ้นรถของมันเลยนะครับนะเพื่อที่จะไปเปลี่ยนสีรถนั่นเองนะครับก็ขับไปเลยนะแล้วก็ให้เรามาเปลี่ยนสีรถตรงนี้เลยนะครับก็เสีย หนึ่งพัน เหรียญเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะได้รถสีใหม่นะครับสีใหม่หรือเปล่านะครับนี่ผมก็ดูไม่ออกนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราเอารถมาเสื่องไว้อยู่นี่เลยครับแล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผมตอนนี้คอร์สกำลังติดรถอยู่นะครับออกไม่ได้นะครับตอนนี้นะเอาตอนนี้ออกได้หรือว่าโอเคครับออกได้แล้วครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ
Come here.
ภารกิจต่อไปนะครับลุยกีก็กำลังคุยกับลูกน้องนะครับแล้วก็มาเจอคอร์สพอดีแหละครับแล้วก็เอางานให้คอร์สทำเลยทีเดียวนะครับนะก็คือลูกชายของซาวาโตเล่ลิโอนี่ก็คือโจอี้ลิโอนี่นะครับอยากจะทำข้าวหลามกับมิสตรีนั่นเองนะครับแล้วก็อยากจะให้คอร์สไปรับคุณมิสตรีที่ย่านฮับเบิร์นไฮนะครับนะแล้วก็บอกกับคอร์สว่าจะไปแตะโต้ด้วยบสั้นเขาเตะการคอมึงดิ แล้วจากนั้นให้เราหารถไปรับคุณมิสตรีเลยนะครับผมก็เลือกเป็นรถไอติมละกันนะครับก็รถคันไหนก็ได้นะครับแต่ผมขอเลือกรถไอติมนะครับเพราะว่าผมเจอระหว่างทางแล้วผมก็ไปยืมพี่เขามานะครับผมก็ไปรับคุณมิสตรีเลยแล้วกันนะครับก็อยู่ใกล้ๆนี่ครับไม่ไกลมากนะนี่ก็มาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับเอาขอโทษหลายๆครับเดี๋ยวผมเสียค่าประกันให้ครับแล้วพอเรามาถึงแล้วนะครับให้เรามาอยู่จุดสีฟ้าแล้วก็กดตัว H เพื่อที่จะบีบแตรให้เธอออกมานั่นเองนะครับแค่เสียงเพลงของรถไอติมมันไม่ได้ยินนะครับต้องใช้เสียงแตรรถนะครับนะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราไปส่งคุณมิสตรีที่อู่ซ่อมรถของโจอี้ลิโอเน่เลยนะครับตำรวจเอาทำไมตำรวจไปชนอู่ของเขานะครับเนี่ย แล้วคอสก็เปิดประตูให้คุณมิสตรีเลยนะครับพอคุณมิสตรีมาเจอโจอี้นะครับก็ดีใจเลยทีเดียวนะครับเตรียมพร้อมที่จะมาทำข้าวหลามแล้วนะครับนะไปลงครัวถาเลยแล้วโจอี้ก็ได้คุยกับคอสนะครับบักลุยกีแนะนำตัวมาเห็นว่าตัวเหตุงานดีแล้วก็มาหาอ้ายอ้ายมีงานให้ทำ เอาทุกคนครับตอนนี้ผมถูกตำรวจมาหาเรื่องครับเอาเอาอยู่ดีๆก็มาหาเรื่องผมผมสิไปทำภารกิจต่อไป แล้วคอสก็มาเคาะประตูเหมือนเดิมนะครับก็ยืนเท้าสเอวด้วยนะครับคือว่าเปิดประตูจากเถื่อวะแล้วก็พอเปิดประตูมาปุ๊บนะครับลุยกีก็หัวร้อนมาเลยทีเดียวนะครับก็บอกอยากจะให้ไปจัดการพวกแก๊งเดียโบนะครับเพราะว่าแก๊งเดียโบนั้นมันแกล้งลูกน้องของลุยกีนะครับก็อยากจะให้จัดการนะครับถ้าอยากได้อาวุธก็ไปเอาที่ร้านปืนเลยนะครับนะก็จะเป็นร้านปืนตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีรถของแก๊งเดียโบนะครับที่มันขับสวนออกไปนะครับกล้องก็แพนไปหาด้วยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาที่ร้านปืนก่อนเลยนะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับเจ้าของร้านบอกว่ามันยังบ่เปิดขายอยู่แต่มันตู้จะเอานะไปเอาอยู่หลังร้านก็ได้แต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันยังซื้อไม่ได้นะครับผมก็เลยอยู่นี่สักพักนะครับกว่าจะคิดได้นะครับว่ามันยังซื้อไม่ได้แล้วก็ผมก็ไม่ได้หยิบปืนด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่น จี ที เอ ภาคนี้นะแล้วพอไม่ได้ปืนนะครับผมก็ขับรถชนเลยทีเดียวนะครับพวกมันก็ออกมานะครับแล้วผมก็ขับรถชนพวกมันเลยนะครับนะแล้วก็ภารกิจก็สำเร็จไปเลยนะครับขับรถชนก็ได้นะครับแล้วก็ผมแนะนำให้เราเก็บปืนของพวกมันด้วยนะครับปืนโหดๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ให้เราเอารถของพวกมันไปเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเห็นมันเท่ดีนะครับแล้วก็เราก็จะได้รับข้อความนะครับว่าตอนนี้ปืนเข้ามาในสต็อกเลยเด้ออยากไปซื้อตอนใดก็ได้ มึงมาไหมมึงมาไหมมึงเบิ่งหน้ากูมึงมาดบ่ ตอนนี้สโมสรตำรวจกำลังมีงานปาร์ตี้อยู่และก็อ้ายก็อยากให้ตู้นะไปรับสาวๆไปส่งที่สถานีตำรวจเลยเพราะว่าตอนนี้นะเขาต้องการเอียงและก็เอามาให้ได้หลายที่สุดเด้อไปไปตอนนี้ละแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามารับสาวๆทุกคนเลยนะครับไม่ใช่ทุกคนสิก็ให้ไปส่งที่สถานีตำรวจนะครับให้ได้ไม่ต่ำกว่าสามคนนะครับนะภารกิจถึงจะผ่านได้นะครับจะเอาหมดคนเลยก็ได้นะครับแล้วก็เราก็มีเวลาอยู่แค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับในการรับสาวๆแต่ละคนเนาะ ภารกิจต่อไปนะครับเราก็มาหาโจอี้เลยนะครับแล้วก็โจอี้ก็ให้งานกับคอสเลยทีเดียวก็คืออยากจะให้คอสนั้นไปติดระเบิดใส่รถคนคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าลิฟโฟลิลี่นะครับก็คือพวกโฟลิลี่นั้นนะครับติดหนี้ของโจอี้ลิโอเน่อยู่นะครับแล้วก็ไม่จ่ายนะครับแล้วก็อยากจะให้คอสนั้นไปติดระเบิดใส่รถมันนะครับก็เอามาคืนไว้ที่เดิมด้วยนะครับถ้าติดระเบิดเสร็จแล้วนะก็ไปหาบักเอกบอลเลยนะครับเพราะว่าเอกบอลนั้นทำธุรกิจติดระเบิดนั่นเองนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรารีบมาเอารถของคนนี้ด้วยนะครับริฟโฟลิลี่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันกำลังกินข้าวอยู่นั่นเองนะครับเราก็ขึ้นรถไปเลยนะครับเรามีเวลาอยู่แค่หกนาทีเท่านั้นนะครับก่อนที่มันจะกินข้าวอิ่มนะครับนะก็ต้องรีบไปด้วยนะครับแล้วก็ระวังอย่าชนอะไรนะครับถ้าชนแล้วก็ต้องไปซ่อมรถให้มันด้วยนะครับนะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เราเอารถมันไปติดระเบิดเลยนะครับนะไปที่ธุรกิจของเอกบอลเลยนะครับธุรกิจที่ติดระเบิดนะแล้วพอเราติดระเบิดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรามาที่จุดที่เดิมเลยนะครับก็มาจอดรถที่เดิมให้ด้วยนะครับแล้วก็ให้เรากด อาร์ นะครับแล้วก็ให้เรารีบลงมาเลยนะครับก่อนที่รถมันจะระเบิดนะครับแล้วก็ยืนดูดอกไม้ไฟที่กำลังจะสวยงามเลยทีเดียวนะครับตอนนี้มันก็กำลังเดินลงมาอย่างชิวๆเลยนะครับโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับนะอุ้ยแต่มันมันชิวขึ้นนี่เสียอิ่มคักครับตอนนี้นะเพราะว่ากำลังกินข้าวอิ่มๆแล้วก็วิ่งขึ้นมาขึ้นรถนะครับจากนั้นครับก็ตู้มเลยทีเดียวนะครับอย่างสวยงามแล้วก็ภารกิจก็จะสำเร็จไปเลยนะครับ เฮ้ยมึงระเบิดรถบอกมึงมาไหมมาไหมตำรวจครับมาเลยครับมาดิครับผมเตะเลยครับเตะใครไปน้ำครับเตะใส่คอกน้ำครับบอลมบอกเตะอีกครับโอ้โหอย่างโหเลยนะครับคอ ตายแล้วบอก เดียงแล้วบอกฮะฮะอย่ามามาน้ำข่อยบันนี้นะ ภารกิจต่อไปนะครับโจอี้ก็จะให้งานคอร์สอีกแล้วนะครับก็คือจะให้คอร์สไปจัดการไอ้ชุงกี้ลีชุงนะครับเพราะว่ามันค้าข้าวหลามสแปงอยู่นะครับก็เลยต้องไปจัดการนะครับตอนนี้มันกำลังขายบะหมี่อยู่นะครับอยู่ที่ย่านไชน่าทาวน์นะครับแล้วก็จะมีพวกแก๊งไตรแอดด้วยนะครับก็ต้องระวังด้วยนะแล้วก็โจอี้นะครับก็แนะนำให้คอร์สไปซื้อปืนก่อนนะครับในร้านขายปืนใกล้ๆสถานีรถไฟนั่นเองนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปร้านขายปืนนะครับพอดีว่าคอร์สมีพลังวิเศษนะครับผมก็ลืมบอกไปนะซึ่งพลังวิเศษที่ผมใช้นะครับก็มีอาวุธครบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับถ้าอยากจะใช้พลังวิเศษด้วยนะครับแล้วก็พวกนี้นะครับก็เฝ้าอยู่นั่นเองนะครับก็คือพวกไตรเอ็ดนั่นเองนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาจัดการในหมอนี่เลยนะครับไม่ต้องเป็นต้องกลัวอะไรทั้งนั้นครับบุกเข้าเลยนะครับนะขอหาปืนก็แล้วกันนี่ก็ยิงไปเลยนะครับแล้วก็ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จเลยนะครับนะบักอันนี้มันก็ไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วนะครับ
I don't know where I am and I'm hungry.
ภารกิจต่อไปนะครับโจอี้ก็มอบงานให้คอร์สอีกแล้วนะครับก็คืออยากจะให้คอร์สไป ลักรถขนเงินครับผมแต่ว่ารถขนเงินนะมันยิ่งบ่เข้าครับก็เลยต้องให้คอร์สนะไปส้นเอาครับก็ชนกว่าคนขับจะปอดแหกเปิดประตูออกมานั่นแหละนะครับนะแล้วก็ขึ้นไปเอารถเลยนะครับแต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่ามีตำรวจมาจับนำครับถ้าชนไปแล้วนะพอได้รถแล้วก็เอารถไปเก็บไว้ที่โกดังอยู่แถวท่าเรือนั่นแหละครับ แล้วก็จากนั้นนะครับให้เรามาชนรถขนเงินเลยนะครับถ้าชนแล้วเราก็จะติดดาวด้วยนะครับก็ต้องระวังให้ดีนะครับก็ให้เราชนจนกว่า damage ตรงข้างๆนะครับมันจะเต็มนะครับก็ชนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มจนกว่ามันจะปอดแหกนั่นแหละนะครับนะแล้วก็ระหว่างทางก็จะมีตำรวจด้วยนะครับนะเพราะว่าเราชนรถขนเงินนั่นเองนะครับแล้วพอเราชนจนขีดเต็มแล้วนะครับให้เรารีบลงไปเอาเลยนะครับก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะครับนะก็เราสามารถใช้พลังวิเศษได้ด้วยนะครับให้ตำรวจไม่เห็นเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรไว้ให้เลยนะครับก็คือพลังวิเศษนั่นแหละนะครับจะเรียกสูตรก็ได้นะแล้วก็ให้เราขึ้นไปเลยนะครับที่จริงเราก็ต้องเอารถไปซ่อมด้วยแต่ว่าไม่จำเป็นนะครับนะก็เอาไปเก็บไว้ที่โกดังที่ท่าเรือเลยนะครับเดี๋ยวลูกน้องของโจอี้จะเอาไปทำต่อเองนะครับนะเอาไปซ่อมเองนะครับเราไม่ต้องเสียเงินซ่อมนะครับนี่ <laughs>
There's a place you can go. Hot damn. What's up, P?
แล้วคอสก็ได้ข้อความจากเอลบูโรนะครับนะก็บอกกับคอสว่าถ้าอยากได้เงินกลับมาหาอ้ายก็ได้เด้อภารกิจโตไปนะครับโจอี้ก็กำลังคุยกับลุงโทนี่อยู่นะครับนะแล้วคอสก็เข้ามาพอดีนะครับโจอี้ก็เลยแนะนำคอสให้กับลุงโทนี่ดูเลยนะครับนะว่าบักนี่นะมันเฮ็ดงานดีแท้เด้แล้วก็โจอี้นะครับก็อยากจะให้คอสไปส่งลุงโทนี่ที่ร้านอาหารของแม่เขาเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าลุงโทนี่ก่อนกลับบ้านก็อยากจะให้คอสพาไปเก็บค่าคุ้มครองกับร้านซักผ้าแห่งหนึ่งหน่อยนะเพราะว่าบักอนันมันบอกจ่ายค่าคุ้มครองอายจักเทือก็เลยอยากให้คอร์สพาไป เก็บค่าคุ้มครองครับแล้วเราก็ต้องพาลุงโทนี่ไปเก็บค่าคุ้มครองหรือว่าเก็บหนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นค่าคุ้มครองนั่นแหละนะครับก็ให้ไปตามจุดสีชมพูเลยนะครับก็จะมาที่ร้านซักผ้านี่แหละนะครับนะแล้วก็ลุงโทนี่นะครับก็บอกให้คอสสตาร์ทรถรอไว้เลยนะครับเพราะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวมันจะหนีไม่ทันนะครับลุงโทนี่ก็ถือไม้ไปอย่างห้าวๆเลยทีเดียวนะครับประตูก็เปิดต้อนรับด้วยนะครับแล้วก็พอเข้าไปแล้วนะครับลุงโทนี่ก็คุยกับพวกนี้นะครับว่ามาเก็บค่าคุ้มครองแล้วก็โดนยิงมาซะงั้นนะครับจากห้าวกลายเป็นไก่เลยทีเดียวนะครับก็ต้องรีบออกมาเลยทีเดียวนะครับคอสก็ต้องรีบไปส่งแล้วก็ชนเลยทีเดียวนะครับพวกนี้ก็เดี้ยงไปเลยนะครับแล้วก็ให้เราไปส่งลุงโทนี่ที่ร้านอาหารของแม่เขาเลยนะครับแล้วพอมาส่งถึงแล้วนะครับลุงโทนี่ก็บอกกับคอสว่าเดี๋ยวสิไปเอาคืนมันเด้อเตือนหนาก่อนแต่ว่าเธอนี่นะขอไปพักก่อนกระสุนเต็มหลังมือหนึ่ง <laughs> แล้วร้านขายปืนก็ไลน์มาบอกซีไม่ใช่ ซี เจ สิก็ไลน์มาบอกคอสแล้วนะครับว่าตอนนี้ร้านขายปืนมีอูซี่มาขายนะครับนะถ้าคอสอยากได้ก็มาซื้อได้เลยนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับคุณลุงโจอี้ไม่ใช่คุณลุงโจอี้ดิโจอี้นะครับก็ให้งานกับคอสเลยนะครับก็คือมีศพของพวกโฟลลี่นะครับที่มันอยู่ทางรถนะครับก็อยากจะให้คอสเอาไปทำลายนะครับเอาไปทำลายทั้งรถเลยนะครับก็เตรียมไว้แล้วนะครับที่ร้านอาหารนะซึ่งศพของพวกโฟลลี่นั้นนะครับก็คือพวกที่มาห้าวกับโจอี้นั่นเองนะครับเราก็ต้องไปจัดการด้วยการไม่ใช่จัดการสิเอาไปทำลายเลยนะครับนะแล้วก็จากนั้นก็ให้เรามาขึ้นรถคันนี้เลยนะครับแต่ว่าพอขึ้นรถแล้วนะครับพวกโฟลลี่มันรู้ตัวแล้วนะครับว่าคอสมาเอานะครับมันก็จะไล่ตามเลยทีเดียวไล่ชนเลยนะครับนะแล้วก็จากนั้นนะครับให้เรารีบขับรถไปเลยนะครับขับรถไปที่โรงบดทำลายรถเลยนะครับก็ให้เราเอามาจอดที่จุดสีฟ้านะครับแล้วก็ให้เราออกจากรถเลยนะครับเดี๋ยวมันก็จะเอาขึ้นไปเองนะนี่ก็มีตัวไอให้เก็บด้วยนะครับก็คือคำแนะนำในการใช้นี่นะมึงห่าวมึงยิงกูเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเลิกปืนมึงจะห่าวมันนี่ตายไปโลดไปมันนี่อย่ามาหาวน้ำอายแล้วก็เราก็ยืนดูรถที่กำลังถูกบดนั่นเองนะครับถูกบีบอัดนะนี่ก็ปล่อยอย่าง slow motion นะครับรถคันนี้มันขวางหูขวางตาว่ะนะยิงทีมเลยครับนี่ยิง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 บทสาใจว่าใส่ อาร์ พี จี เลยครับยิงทีมเลยครับนี่ ภารกิจต่อไปนะครับลูกน้องของโจอี้นะครับต้องการที่จะปล้นนะครับก็เลยอยากจะให้คอสไปหารถสักคันพาลูกน้องของเขาไปปล้นหน่อยนะครับซึ่งลูกน้องของเขาก็อยู่ที่ย่านแซนมาร์กนั่นเองนะครับนะก็คอสก็ต้อง ทำตามโจอี้บอกนะครับเพื่อที่จะได้ตังค์นั่นเองนะครับนะก็เพิ่งหัวเลยทีเดียว แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าจุดสีฟ้าได้นะครับ เราก็ต้องมีรถสี่ประตูก่อนนะครับ เพื่อที่จะรับลูกน้องของโจอี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เรากดตัว H เพื่อเรียกลูกน้องของโจอี้นะครับก็คือบีบแตรนั่นแหละนะครับ พอกด H แล้วนะครับลูกน้องของโจอี้ก็จะเปิดประตูเข้ามาเลยทีเดียวนะครับ จะมาหาเรื่องคอร์สหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับคอเขาก็รู้แล้วนะครับว่าคอร์สจะมารับนะ แล้วก็จากนั้นนะครับก็ให้เราพาลูกน้องของโจอี้นะครับไปปล้นนั่นเองนะครับ ก็ไปตามจุดสีชมพูนั่นเลยนะครับนะระหว่างทางก็เปลี่ยนรถนะครับเพราะว่ารถคันนั้นระเบิดไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรามาส่งลูกน้องของโจอี้เพื่อที่จะมาปล้นนะครับ แล้วก็เราก็นั่งตากแอร์ชิวๆอยู่ตรงนี้นะครับรอให้ลูกน้องโจอี้ปล้นเสร็จก่อนนั่นเองนะครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกมานะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงกิ่งแล้วนะครับ ก็ลูกน้องของโจอี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาสามคนนะครับนะก็ยังรอดครบทุกคนเนาะไม่มีใครแบบว่าไปคุยกับรากมะม่วง จากนั้นนะครับเราก็จะติดดาวด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับคอร์สมีพลังวิเศษนะครับคอร์สก็แค่ใช้พลังวิเศษก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราไปส่งลูกน้องของโจอี้ที่เดิมเลยนะครับ ที่เซนต์มาร์กนั่นเองนะครับนะ